สวัสดีสบายดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับลูกจันทร์ หรือว่าสาวจันทร์บ้านนา channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะจ้า พาพี่น้องมาเก็บผักไชยา หรือว่าผักแป้งนัว ผักผงชูรสเนาะ เก็บผักสิไปต้มกินกับแจ่วปลาแดกจ้า มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บผักซอยสาวลาวตัวน้อยๆคนนี้เด้อจ้า นี่ทุกคน ได้มาแล้วเนาะ ได้มาแล้ว แล้วเฮาก็สิเอาผักไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาใส่หม้อใส่น้ำลงไปเนาะจ้าทุกคน มาใส่ค้างใส่เตาไฟเตาแก๊สเนาะ แล้วก็หยิกผักมันลงเนาะจ้าทุกคน หยิกผักลงแล้วเฮาก็เร่งแก๊สขึ้น โอ้ย เตาแก๊สก็สู้ชีวิตขนาดเนาะ มันสิพังแล้ว มันสิเพแล้วล่ะ ตอนนี้ข้อยก็หิวข้าวแฮงแล้วเด้อ หม้อก็คือนานโพดแท้เนาะ เร่งแก๊สขึ้นก่อนนะ จักบาด โพดไวๆแน่ หิวข้าวแล้ว เร่งแก๊สขึ้นอีกก่อน ใจฮ้อนกว่าไฟเนาะ ตอนนี้ผักเฮากะ หม้อกะพด มีความฮ้อนแล้ว ใกล้สิสุกแล้วนี่ มันเริ่มยุบแล้วเนาะ ผักแป้งนัวนี่กินผักกะมีประโยชน์หลาย รสชาติหวานกรอบ มีประโยชน์เนาะจ้า นี่นางก็สิได้กินข้าวแล้ว นางก็ยิ้มหวานแปงแซงอยู่เนาะ เพื่อสิได้กินข้าวแล้ว ถ้าเพิ่นหิวข้าวนี่หน้าบึ้งปานตูดลิงเลย นี่เพิ่นก็ซิมเบิ่ง อู้ กินผักเก่งขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้า เรื่องกินผักนี่ยกให้อันดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็มาตำแจ่วปลาแดกกันเลยจ้า มานวดแจ่วเนาะ อันดับแรกเลยก็ขั่วหมากเผ็ดก่อนเด้อจ้า เอาหมากเผ็ดไปขั่ว หรือว่าไปจี่ไฟก็ได้เนาะ แล้วก็มาตำๆๆๆ ใส่แป้งนัวลงไป โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บเลย ใส่หลายก็จนผมหล่นพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องจ้า คันบ่ใส่นี่ขาดตัวนี้บ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง มันบ่แซ่บ ตามด้วยน้ำปลาแดกจ้า โอ้โห ความนัวเนี่ยบ่ให้เว้าเลย ตามด้วยต่อนปลาร้านำแน่เด้อ สามต่อน เพราะว่าข้อยมักกินแจ่วปลาแดก ป๊าด ฉีกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ เนื้อแดงอองตองเลยนะทุกคน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ต้มผัก จั่งแม่นมันแซ่บ สุดยอดอาหารลาวเฮาเลย ยวกๆๆ ให้มันเข้ากัน แล้วก็ซิมเบิ่ง ป๊าด ติดฮอดขี้ซบ โอ้ยๆๆๆ แซ่บแฮง แซ่บหลาย ตักใส่ถ้วยบาดนี้ก็ดี เตรียมถ้วยเนาะ ใส่ถ้วยน้อยเฮาเลยบาดนี้ ปะ อีพ่ออีแม่ พ่อแม่พี่น้อง FC มากินข้าวนำสาวจันทร์บ้านนา channel เด้อจ้า ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ มาเด้อ ไผอยากกินก็มาเด้อจ้า มาเด้อ มา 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 หิวข้าวแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ไปละ